ก่อนที่รถพลังงานไฟฟ้ารุ่นขายดีที่สุดในโลกอย่าง Nissan LEAF จะเข้าไทยในปีหน้าพร้อมกับโฉมใหม่ วันนี้จะพาไปชมเรื่องราวประวัติศาสตร์ ก่อนจะมาเป็น Nissan LEAF ในปัจจุบัน เขาใช้เวลายาวนานกว่า 70 ปี ทีมผู้บริหาร Nissan มอเตอร์ค่ายรถใหญ่สัญชาติญี่ปุ่นเล่าว่า จุดกำเนิดของ Nissan LEAF EV มาจากรถพลังงานไฟฟ้าไซส์จิ๋วที่ชื่อว่าทามะ โดยย้อนไปเมื่อปี 1947 ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ประเทศญี่ปุ่นประสบภาวะวิกฤตขาดแคลนน้ำมัน กลุ่มวิศวกรจาก Tachikawa Aircraft Company ซึ่งเป็นทีมบุกเบิกบริษัท Prince Motors ที่กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของนิสสันในปัจจุบัน ได้มองหาพลังงานทางเลือก นั่นก็คือไฟฟ้า โดยสร้างรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่ติดตั้งไว้ใต้ท้องรถ ทามะมี 2 ประตู 4 ที่นั่ง รูปทรงแบบรถจี๊ปขนาดเล็กน่ารัก ทำความเร็วได้สูงสุด 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล่นได้ระยะทาง 65 กิโลเมตร จากการชาร์จไฟ 1 รอบ ผู้บริหารนิสสันมอเตอร์ระบุว่า แม้เวลาผ่านมา 70 ปี เทคโนโลยีและดีไซน์เปลี่ยนแปลงรุดหน้าไปมาก แต่คุณสมบัติบางอย่างจากทามะก็ยังตกทอดมาถึง Nissan LEAF อย่างเช่นการติดตั้งแบตเตอรี่ไว้ใต้ท้องรถ เพื่อสร้างจุดศูนย์ถ่วงที่ดี และมีความเสถียรในการเคลื่อนที่ เรียกได้ว่า Nissan LEAF เป็นรถพลังงานไฟฟ้าที่มีประวัติความเป็นมา สำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่ ขอให้อดใจรอนิดนึง ทาง Nissan Motor ประกาศแล้วว่า All New Nissan LEAF จะเข้ามาจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการในปีหน้า ซึ่งรุ่นปี 2019 จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่แรงและแล่นได้ระยะทางไกลมากขึ้น คาดว่าจะไม่ต่ำกว่า 320 กิโลเมตรจากการชาร์จไฟ 1 รอบ ซึ่งดีขึ้นจากสเปคปัจจุบันปี 2018 อยู่ที่ 243 กิโลเมตร 147 แรงม้า รุ่นนี้ราคาจำหน่ายในต่างประเทศเริ่มต้นที่ 29,990 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 960,000 บาท ติดตามข่าวอัปเดตเทคโนโลยีรถยนต์ที่น่าสนใจได้เป็นประจำ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel Smile INSURE นะคะ